และไม่ใช่มารีวิวธรรมดานะคะ เพราะว่าเรื่องนี้น้ำหวานแนะนำค่ะทุกคนสองวันนะคะที่อยู่ไทยน้ำหวานไม่อยากออกไปไหนเลย เพราะน้ำหวานอยากอ่านนิยายอยู่บ้านทำไมแวมไพร์กลุ่มเนี้ยถึงไม่กระหายเลือดทำไมถึงโดนแสงอาทิตย์ได้ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะน้ำหวานก็จะมารีวิวนิยายวายที่มีชื่อว่าเรื่องในม่านเมฆเป็นของนักเขียน เจ เค นะคะ แนวแฟนตาซีไซไฟและไม่ใช่มารีวิวธรรมดานะคะ เพราะว่าเรื่องนี้น้ำหวานแนะนำค่ะทุกคน เพราะว่าเขามีพระเอกนิยายเป็นแวมไพร์ค่ะ คือโดยส่วนตัวเนี่ยน้ำหวานชอบแนวแฟนตาซีอยู่แล้ว แล้วก็แวมไพร์นะคะ ทั้งหนังทั้งซีรีส์อะไรเงี้ยน้ำหวานชอบมากอยู่แล้ว ในส่วนของนิยายวายนะคะ ซึ่งส่วนตัวรู้สึกว่ามันหายากมากที่จะเจอพระเอกเป็นแวมไพร์และเรื่องนี้นะคะเราก็เจอกันแล้ว ขอเกริ่นก่อนเลยว่าตอนแรกอะน้ำหวานเคยเจอเรื่องนี้เมื่อนานมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ทำรีวิวนิยายแรกๆเลย ก็มีคนแนะนำเรื่องนี้มาน้ำหวานก็ได้ไปเปิดอ่านแล้วก็อ่านคำโปรยเขาเงี้ยเนาะก็รู้สึกว่าเออมันต้องใช่ เพราะว่ามันเป็นแวมไพร์เนาะน้ำหวานก็แปะเข้าชั้นไว้ แต่ด้วยความที่ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะคะ มันมีหลายตอนมากนิยายเรื่องนี้อ่ะแล้วก็อยู่ในแอปที่น้ำหวานไม่ได้เข้าไปอ่านปกติอะไรเงี้ยพอเราหาแล้วก็ search ดูจากนั้นเราก็ลืมไป จนมีอยู่วันหนึ่งนะคะ ก็หานิยายอ่านตามปกติ แล้วก็มีคนแนะนำเรื่องเจ้าสาวของบารอกขึ้นมาน้ำหวานก็ได้เข้าไปดูเรื่องนี้นะคะ เป็นแนวแฟนตาซีกันเหมือนเดิม ก็รู้สึกว่าชอบเรื่องนี้ ตัดสินใจจะอ่านเรื่องเจ้าสาวของบารอกนะคะ แต่ว่าในเรื่องเนี่ยเขาก็จะมี mention มาจากนักเขียนเนาะว่าเรื่องที่มาก่อนเรื่องนี้เนี่ยสามารถไปอ่านก่อนได้อะไรอย่างนี้ ก็คือเรื่องในม่านเมฆนี้นั่นเอง น้ำหวานเลยนึกได้ว่าอ้าวเรื่องนี้ก็คือเรื่องที่ฉันเคยอยากอ่านมาก่อนนี่นาต่างๆนานาสุดท้ายนะคะก็ได้มาอ่านเรื่องในม่านเมฆก่อนค่ะแล้วก็ชอบมาก เป็นเรื่องที่น้ำหวานเริ่มอ่านตั้งแต่ตอนอยู่ไทยนะคะ ซึ่งก็ประมาณหกเดือนที่แล้วอะไรเงี้ยเริ่มอ่านตอนอยู่ไทยก็อยากจะอ่านแบบเออเรื่อยๆขำๆอะไรอย่างงี้ช่วง holiday แต่ผลปรากฏว่าสองวันนะคะที่อยู่ไทยน้ำหวานไม่อยากออกไปไหนเลย เพราะน้ำหวานอยากอ่านนิยายอยู่บ้านเออก็คือกลับไปเที่ยวไทยอ่ะมันต้องออกไปนู่นไปนี่ไปหาคาเฟ่ไปกินไปช้อปปิ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสุดท้ายก็คือเลือกที่จะอยู่บ้านเพราะว่าติดนิยายเรื่องนี้มากค่ะทุกคนและที่แบบว่าพอกลับมาอย่างเงี้ยกะจะทำรีวิวใช่ไหมเออทุกคนก็รู้ว่าชีวิตก็ยุ่งขึ้นมาเปิดร้านต่างๆนานานะคะจนมีวันนี้ในที่สุดก็ได้มารีวิวให้ทุกคนฟังนะคะเออเกริ่นนานนิดนึงเพราะว่าเรื่องนี้แบบชอบจริงๆอะเรื่องของเรื่องนะคะมันเริ่มต้นที่ตัวนายเอกของเราเป็นนักศึกษาแพทย์ที่กำลังไปฝึกงานอยู่ในโรงพยาบาลที่ครอบครัวของพระเอกเป็นเจ้าของนะคะ ส่วนตัวพระเอกเนี่ยเป็นทั้งหมอแล้วก็เหมือนเป็นอาจารย์หมออะที่มาสอนนักศึกษาด้วยอะไรอย่างนี้ และแค่เปิดเรื่องมาแค่ตอนสองตอนแรกนะคะ เรื่องราวก็เข้มข้นขึ้นมากๆ เมื่อวันหนึ่งนะคะ มีศพที่ถูกดูดเลือด ถูกส่งมาที่โรงพยาบาลของพระเอก ซึ่งตัวพระเอกแล้วก็ครอบครัวเป็นแวมไพร์กันทั้งหมดนะคะ ก็มีการสงสัยว่าแน่นอนศพนั้นอะถูกแวมไพร์ดูดเลือด แต่ว่าในละแวกนี้ไม่ได้มีแวมไพร์พวกอื่นมานานแล้วก็มีแต่พวกพระเอก ซึ่งพวกเขาอะไม่ได้ทำร้ายมนุษย์ไม่ได้ดูดเลือดจากมนุษย์อยู่แล้ว ก็เลยพยายามตามหานะคะว่าพวกนี้ต้องมาก่อความวุ่นวายให้กับพวกพระเอกแน่ๆ แล้วก็ในเรื่องนี้นะคะ นอกจากจะมีแวมไพร์แล้วก็ยังมีนักล่าที่เป็นศัตรูกับแวมไพร์ไม่เชิงศัตรูแต่ก็ไม่ได้เป็นมิตรกันอะเพราะว่าพวกนักล่านะคะ ต้องมาจับแวมไพร์แล้วก็พาไปตีตาพาไปฆ่าไปอะไรอย่างนี้ ก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามกันนั่นแหละ พระเอกและครอบครัวนะคะ ก็เลยมีการสงสัยว่าแวมไพร์พวกนี้ต้องมีความประสงค์ร้ายแน่ๆ แล้วอาจจะมีนักล่าที่แฝงตัวเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาล หรืออยู่กับพวกนักศึกษาแพทย์ และตัวพระเอกนะคะ ก็เหมือนเซนส์อะไรบางอย่างเวลาเจอนายเอก เลยสงสัยว่านายเอกเนี่ยจะมีเวทนักล่าหรือเปล่าทำให้พระเอกนะคะ เปลี่ยนตัวเองให้เป็นอาจารย์ที่ปรึกษานายเอก ทั้งสองคนเลยจะได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น พระเอกก็จะจับตามองนายเอกนะคะ ว่าเป็นนักล่าจริงๆหรือเปล่า แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ที่นายเอกได้พาตัวเองไปเจอพวกแวมไพร์ร้ายๆแบบบังเอิญ แต่สุดท้ายอ่ะเกือบจะโดนกินนะคะ ก็ถูกพระเอกไปช่วยไว้ก่อน จากนั้นพระเอกก็พานายเอกกลับไปที่บ้านของตัวเองนะคะ ก็เหมือนให้อยู่ตรงนั้นไปก่อน จากนั้นพระเอกแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเหมือนไปเจอแวมไพร์อีกพวกนึงเพื่อเจรจาว่าต้องการอะไรกันแน่ มาอยู่แถวนี้ทำไมเดี๋ยวมันจะสร้างความวุ่นวายให้กับครอบครัวเขาแล้วก็คนอื่นๆ ซึ่งในระหว่างนี้นะคะ นิยายเขาก็จะมีรายละเอียดแล้วก็เรื่องราวอีกเยอะมากๆ เช่นต้นกำเนิดของแวมไพร์นักล่า แล้วก็ตัวนายเอกที่เป็นนักล่าจริงๆหรือเปล่า แต่นายเอกไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแน่นอนนะคะ เพราะว่าพระเอกเหมือนใช้เวทที่จะทำให้นายเอกลืมทุกอย่าง แต่นายเอกกลับไม่ลืม แล้วก็จะมีอยู่ตอนหนึ่งนะคะ ที่เหมือนมีคนพูดขึ้นว่านายเอกจะเป็นคนคนนั้นที่พระเอกรอคอยมานานแสนนานหรือเปล่า แล้วคนคนนั้นเป็นใคร เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย คือมันน่าติดตามมากๆ อันนี้คือแค่ช่วงแรกๆของเรื่องเท่านั้นนะคะทุกคน พอเราอ่านไปเรื่อยๆเนี่ย พวกพระเอกกับครอบครัวนะคะ ก็จะหาทางกำจัดแวมไพร์ร้าย แต่พอกำจัดกลุ่มหนึ่งไป อีกกลุ่มหนึ่งก็เข้ามาแทนนะคะ ซึ่งเป็นคนที่น่ากลัวกว่ากลุ่มเก่าอีก เพราะว่าคนพวกนี้นะคะกำลังจะมาหาความลับของพระเอกว่าทำไมแวมไพร์กลุ่มเนี้ยถึงไม่กระหายเลือด ทำไมถึงโดนแสงอาทิตย์ได้อะไรอย่างนี้ เพราะว่าตัวพระเอกแล้วก็ครอบครัวที่อยู่ในโรงพยาบาลใช่ไหม ทุกคนเป็นหมอ และหมอก็ต้องผ่าตัดต้องเจอเลือดต้องเจออะไรอย่างนี้ ทำไมเป็นแวมไพร์แล้วไม่คลุ้มคลั่ง ทั้งๆที่แวมไพร์คนอื่นเขาอาจจะแบบเห็นเลือดแค่นิดเดียวแล้วก็จะแบบเออเข้าใจไหมก็เหมือนแวมไพร์พวกทวายไลท์หรืออะไรเงี้ยที่เราดูกันมานะคะ เขาก็พยายามมาหาสืบเบาะแสต่างๆ และเราก็จะได้อ่านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นเหมือนงานวิจัย ซึ่งบอกเลยว่าฝั่งเนี้ยอ่านไปแล้วรู้สึกว่า มันเหมือนเป็นจริงมันมีแบบมันมีความคิดที่แบบเฮ้ยมันดูมีหลักการมากๆเข้าใจไหมทุกคนเป็นงานวิจัยที่ว่าเออช่วยส่งเสริมแวมไพร์ที่ในอนาคตแวมไพร์อาจจะอยู่กับมนุษย์ได้โดยไม่ต้องถูกล่าหรือถูกตีตราจากนักฆ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นงานวิจัยที่เหมือนแยกเม็ดเลือดของคนแล้วก็แวมไพร์กินเม็ดเลือดขาวเข้าไปเขาจะได้ไม่กระหายเลือดหรืออะไรเงี้ยมัน สุดยอดมากๆบอกได้คำเดียวเลยว่ามันดีรายละเอียดปังมากๆน้ำหวานชอบนะคะเท่านั้นยังไม่พอนะคะทุกคนนอกจากแวมไพร์นักล่าการตีตาต่างๆยังมีแม่มดเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยและแม่มดนี้นะคะสามารถทำให้พระเอกกับนางเอกย้อนกลับไปในอดีตเพื่อดูข้อแก้ไขต่างๆหรือเพื่อแก้ไขดูเหตุการณ์ต่างๆบางอย่างนะคะในอดีตเนี่ยจะสามารถปลดล็อกตัวละครหลายๆตัวเลยแล้วเราก็จะได้รู้อดีตของพระเอกว่าทำไมถึงกลายเป็นแวมไพร์ด้วยอะไรด้วยนะคะเหมือนพ่อพระเอกเขาอยู่มานานหลายปีหลายศตวรรษทศวรรษอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะได้รู้ว่าเขาอะเป็นมายังไงอะไรยังไงนะคะแล้วเรื่องราวมันก็จะทำให้เราลุ้นอยู่ตลอดนะคะว่ามันจะจบยังไงพระเอกจะเปลี่ยนนายเอกให้เป็นแวมไพร์ไหมแล้วนายเอกเป็นนักล่าเหรอเขาจะอยู่กับแวมไพร์ได้หรือเปล่าหรือว่าเขาทั้งคู่เนี่ยอาจจะต้องรักกันแต่ว่าต้องหนีตลอดเวลาอะไรอย่างนี้แล้วในเรื่องนะคะก็จะมีอีกคู่หนึ่งที่เป็นคู่ของนักล่ากับแวมไพร์ซึ่งเขาออกมาแค่นิดเดียวอะแต่น้ำหวานชอบมากๆก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีจุดจบกันยังไงนะคะทั้งสองคนจะได้รักกันหวานชื่นหรือว่าเออต่างคนต่างเดินไปตามเส้นทางของตัวเองเอาเป็นว่าโดยรวมนะคะเรื่องนี้คือดีมากดีระดับ Netflix อีกแล้วทุกคนคือรายละเอียดความละเอียดทุกอย่างคือมัน work มากๆนะคะมันไม่ได้แบบอ๋อเป็นแวมไพร์คือทุกอย่างมันมีเหตุและผลที่จะมา support อะไรต่างๆอ่ะน้ำหวานชอบมากในส่วนของ moment พระเอกนายเอกนั้นนะคะคือตัวเราเนี่ยได้อ่านเออแนวที่มันแบบ เอ็น ซี เยอะๆหรือบุ้มบ้าบุ้มบ้ามาเยอะแต่แนวเนี้ยมันดีในส่วนของโครงเรื่องในส่วนขององค์ประกอบทุกอย่างคือมันดี <laughs> เอาอีกแล้วเวลามันดีมากๆก็ไม่แน่ใจว่าจะพูดออกไปยังไงดี moment อาจจะหย่อยๆหน่อยแต่มันก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นนิยายที่ที่อ่านแล้วหยุดไม่ได้เอาจริงเออทุกคนต้องไปอ่านเรื่องนี้นะคะตามที่บอกเลยตั้งแต่แรกแนะนำมากๆเรื่องนี้แต่น้ำหวานลืมไปแล้วนะว่ามันหาอ่านได้จากตรงไหนอะไรบ้างเหมือนที่เคยหาตอนแรกนู่นอ่ะเขาจะเปิดให้อ่านแค่ครึ่งนึงมั้งคือเรื่องอ่ะมันมันเยอะมากทุกคนมันมีตอนเยอะมากคือใดๆนะน้ำหวานอ่านจากเมฟนะคะน้ำหวานไปซื้อมาอ่านเออก็คืออ่านเป็นอีบุ๊กแทนนะคะส่วนใครที่อยากลองอ่านก่อนจะได้รู้ว่าเราชอบจริงหรือเปล่าหรือยังไงนะคะมันมีนะเดี๋ยวน้ำหวานเนี่ยจบคลิปเนี้ยน้ำหวานจะไปหาลิงก์มาเลยใครที่สนใจอยากอ่านนะคะก็อยู่ข้างล่างเลยถ้าน้ำหวานหาได้น้ำหวานจะแปะให้นะคะหรือถ้าไม่ได้ก็เอออาจจะต้องไปซื้อในอีบุ๊กไม่แน่ใจเหมือนกันนั่นแหละก็คือ ดีจริงๆนะคะ บอกไว้แค่นี้เลย โอเค ยังไงน้ำหวานก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ นานๆทีจะได้เจอนิยายที่แบบทำให้น้ำหวานมีความแบบวูบวับวูบวับขึ้นมาแล้วก็ตื่นเต้นที่จะรีวิวนะคะ ก็เรื่องนี้นั่นเองอ่ะหวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย